ค่ะมาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อสองอย่างกันเลยนะคะ ก็คือจำนวนที่กำหนดให้เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนใดบ้าง ตอบมาอย่างละสามจำนวนค่ะ ค่ะ หกหมื่น เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่นของ จำนวนใดบ้างนะคะ ก็คือ กรณีที่หนึ่งค่ะ คือการปัดขึ้นนะคะ ก็คือเราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ ห้าหมื่นห้าพัน ไปจนถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือกรณีที่สองที่เป็นค่าคงเดิมนะคะ สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ หกหมื่นหนึ่ง ไปจนถึง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราสามารถนำช่วงในทั้งสองกรณีมาตอบได้เลยค่ะ ดูครูจะยกตัวอย่างบางตัวเลขขึ้นมานะคะ เช่น ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย ห้าสิบเก้า จะสังเกตว่า หก ตัวนี้ มันเกินขึ้นไปใช่ไหมคะ แสดงว่า มันก็จะ เพิ่มขึ้นไป ห้า ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นหก ก็จะกลายเป็นหกหมื่น ถูกไหมคะ อ่า ข้อต่อไปครูจะไม่แสดงให้ดูแล้วนะคะ ข้อต่อไปก็คือ จำนวนต่อไปก็คือ ห้าหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อย อ่า เราดูช่วงใน เอาช่วงในกรณีที่สองมาใส่บ้างนะคะ หกหมื่นสามพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า มันสามารถมีคำตอบได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในช่วงที่เรากำหนด เรามาดูที่ข้อสองกันเลยค่ะ หกแสนสามหมื่น เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่นของ ข้อสองก็แบ่งออกเป็นสองกรณีเช่นกันค่ะ กรณีขึ้นหนึ่ง คือการปัดขึ้น เริ่มได้ตั้งแต่สอง หกแสน สองหมื่นห้าพัน ไปจนถึง หกแสนสองหมื่นเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนใหม่ให้อ่านง่ายขึ้นกว่านี้ หกแสนสองหมื่นห้าพัน ไปจนถึง หกแสนหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กรณีที่สอง คือการให้ค่าคงเดิม ซึ่งเริ่มได้ตั้งแต่ หกแสนสามหมื่น หนึ่ง ไปจนถึง หกแสนสามหมื่นสี่ พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จุดตรงตัวเลขตรงนี้ อ่า เรามาสุ่มตัวเลขในกรณีที่หนึ่งกันค่ะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วกันนะคะ เราจะมีแต่เสียงหัวเราะ <laughs> อ่า แล้วกรณีที่สองบ้าง หกแสนสามหมื่น สองร้อย จำนวนที่สามเอากรณีที่สองกันค่ะ หกแสน สามหมื่น สี่พัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า เรามาดูที่ข้อสามกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อสาม สองล้านแปดหมื่น สองล้านแปดแสนห้าหมื่น เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่นของ จำนวนเต็มหมื่นของข้อนี้ก็คือ ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ แสดงว่า สองล้านแปดแสนเนี่ยเรายังคงเดิม อ่า ถ้าเราจะเอาตัวเลขที่ปัดขึ้นก็คือ เราเริ่มได้ตั้งแต่ สองล้านแปดแสน สี่หมื่น ห้าพัน ไปจนถึง สองล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวครูเขียนใหม่อีกรอบ กรณี หนึ่ง สองล้าน แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ไปจนถึง สองล้านแปด แสนสี่หมื่นเก้าพัน กรณีที่สองนะคะ คือกรณีที่ค่าคงเดิม เราเริ่มได้ตั้งแต่ สองล้าน แปดแสนห้าหมื่น หนึ่ง เป็นต้นไป ไปจนถึง สองล้านแปดแสน ห้าพันเก้าร้อย โอ้ ไม่ใช่นะคะ ขออภัยค่ะ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เราต้องดูที่ ตัวเลขที่เรา เป็นหลักพันนะคะ เรามาลองสุ่ม ตัวเลขมาค่ะ สองล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ห้าร้อย สิบหก สองล้าน แปดแสนห้าหมื่น สองพัน สามร้อย แปดสิบห้า สองล้าน แปดแสน สี่หมื่น เก้าพัน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ นี้จะเห็นได้ว่า ค่าทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นค่าประมาณของ สองล้านแปดแสนห้าหมื่นค่ะ ค่ะ มาดูที่ข้อสี่กันเลยนะคะ เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นค่ะ เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนใดนะคะ ดูกรณีที่หนึ่งค่ะ กรณีที่หนึ่งเริ่มได้ตั้งแต่เก้าล้าน หกหมื่น เอ้ย หกแสน หกหมื่น ห้าพัน ได้จนถึง เก้าล้านหกแสนหกหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ กรณีที่สอง เริ่มได้ตั้งแต่ เก้าล้าน หกแสน เจ็ดหมื่น หนึ่ง ไปจนถึง เก้าล้าน หกแสน เจ็ดหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เรามาลอง สุ่มตัวเลขค่ะ เก้า หก หก ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า หก หก แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อ่า เอามาเดียว <coughs> ทั้งสามจำนวนนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ มาดูที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มหมื่นของข้อใด จำนวนเต็มหมื่นก็คือตรงนี้นะคะ อ่า เรามาดูกรณีที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เราจะสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กรณีที่สองนะคะ คือการทำให้ค่าคงเดิมเริ่มได้ตั้งแต่หนึ่งแสนห้าหมื่นเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรามาสุ่มตัวเลขกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าล้าน ดูที่จำนวนตรงนี้ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ จะเป็น หนึ่งแสน ห้าเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวจำนวนสุดท้ายนะคะ ขอเป็นกรณีที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้าน อ่า เป็นไงคะ ไม่ยากไปไม่ง่ายไปนะคะสำหรับบทนี้ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย